เสียเวลา สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนอีกแล้วในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะบทเรียนที่เราจะเรียนนะคะ เป็นเรื่องสาระของการเขียน เป็นสาระที่สองนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการเขียนนั่นเองนะคะ สาระที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของการเขียนจดหมายอ่าเด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าจดหมายไหมคะลูก จดหมายคืออะไรคะเด็กๆ จดหมายคืออะไรใครจะตอบคุณครูได้บ้าง จดหมายคืออะไรเอ่ย จดหมายคือ
จดหมายที่เขียนถึงถึงเพื่อนหรือ
คือ จดหมายคือ จดหมายคือเอาตามความเข้าใจค่ะไม่ไม่ต้องมาอ่าน
การเขียนจด
ไม่ต้องมาอ่านตามเนื้อหาที่คุณครูเขียน เด็กๆไม่ต้องดู เด็กๆคิดตามความหมายของเรา ความคิดของเรา จดหมายคืออะไรตามความคิดของเธอ จดหมายคืออะไรคะ ไม่ต้องมาอ่านตามที่คุณครูเขียนนะ จดหมายคืออะไรตามความคิดของหนูเอง
คือสิ่งที่เราส่งไปหาผู้อื่น
อ่าเก่งมากค่ะ จดหมายก็คือการที่เราส่งข้อความ ส่งเรื่องราว ส่งการติดต่อสื่อสารไปถึงผู้อื่นใช่ไหมคะ เราเรียกว่าการเขียนจดหมายใช่ไหมคะลูก เก่งมากค่ะ ไม่ต้องมาตอบตามหนังสือคุณครูนะ คุณครูอยากรู้ว่าอ่าหนูมองในเรื่องของความหมายของจดหมายว่าอย่างไรบ้าง ตามแนวความคิดของตัวเองนะคะ มีคนอื่นอยากจะตอบอีกไหมจดหมายคืออะไรเอ่ย เพื่อนบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพื่อนบอกว่าจดหมายก็คือการที่เราส่งเรื่องราวถึงคนอื่น
เป็นการสื่อสารกับผู้อื่นที่อยู่ทางเอออยู่ไกล
อ่า
คือข้อความ
ครับ
โอเค
ที่ส่ง
เก่งมาก
จากเรา ไปถึงคนอื่น
โอเค ถูกต้องค่ะ การสื่อสารอ่าที่ถึงยังผู้อื่นใช่ไหมที่อยู่ไกลแสนไกล ที่เราไม่สามารถที่จะเห็นหน้าค่าตากันได้ใช่ไหมลูก เราเรียกว่าการเขียนจดหมายนะ โอเค เด็กๆเก่งมากนะคะ ที่เด็กๆตอบมาเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องค่ะ เราพูดถึงในเรื่องของการเขียนจดหมายเนาะอ่าการเขียนจดหมายคืออะไร จดหมายทั่วๆไปก็คือการติดต่อสื่อสารอย่างหนึ่งของมนุษย์ เพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ เพื่อใช้ในการสื่อสารเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งลักษณะของจดหมายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แบ่งออกเป็นหลายประเภทอ่ะในชีวิตประจำวันของเด็กๆ เด็กๆเคยเขียนจดหมายไหมคะ เคยเขียนไหม ตอนอยู่ป สามเด็กๆเขียนจดหมายไหม
เคยอยู่ครับเคยค่ะ
เคยค่ะ
อ่าโอเค จดหมายสมัยที่เด็กๆเรียนอยู่ปสาม
เคยอยู่ครับ
เรียนอยู่ป สาม ของครูที่เด็กๆเขียนจดหมายอะไรเอ่ย บอกคุณครูสิ จดหมายอะไรลูก
จดหมายลากิจลาป่วยค่ะ
จดหมายลาครู
อ่า จดหมายลาครู เก่งมากค่ะ ชั้นป สาม เราจะพูดในเรื่องของจดหมายลาครูนั่นเองนะคะ จดหมายลาครูนะคะ ก็คือจดหมายที่เราเขียนถึงคุณครู เวลาเรามีกิจธุระใช่ไหมคะ นอกจากจดหมายลาครูนี่มีจดหมายอะไรอีก ที่เด็กๆเคยได้ยินแต่อาจจะยังไม่เคยได้เรียนนะ มีจดหมายอะไรอีกลูก พอจะทราบไหม นอกจากจดหมายลาครูแล้ว พอจะทราบไหมคะ ทราบไหม อ่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเนาะอาจจะไม่ทราบมากเด็กๆอาจจะเคยเรียนแค่จดหมายประเภทเดียวนะคะวันนี้คุณครูจะพูดนำเสนอในเรื่องของการเขียนจดหมายเหมือนกันนะคะเป็นอีกจดหมายอีกประเภทหนึ่งนะคะนั่นก็คือจดหมายเขียนถึงเพื่อนเพื่อนคือใครเพื่อนก็คือคนที่เราอะไรคะคนที่เราเรียนด้วยกันอยู่ด้วยกันกินด้วยกันใช่ไหมคะบางกิจกรรมก็อาจจะได้นอนด้วยกันเนาะอ่ะเรามาดูนะคะเพื่อนสนิทชิดเชื้อแค่ไหนที่เราจะสามารถเขียนถึงได้จดหมายถึงเพื่อนคืออะไรเราไปดูกันเลยนะคะวันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการเขียนจดหมายถึงเพื่อนจดหมายถึงเพื่อนคืออะไรนะคะก็คือการเขียนติดต่อข่าวสารนะคะถึงเพื่อนๆนะคะเพื่อสื่อข้อความถึงกันและกันนะคะเพื่อส่งข้อความถึงกันและกันเราเรียกว่าจดหมายถึงเพื่อนนะคะโดยจะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของการเขียนจดหมายกันนะคะจดหมายนะคะในส่วนของจดหมายทั่วๆไปนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่องค์ประกอบเด็กๆทราบไหมเอ่ยจดหมายทั่วๆไปจะมีทั้งหมดกี่องค์ประกอบทราบไหมคะถ้าไม่ใช่จดหมายลาครูองค์ประกอบของจดหมายทั่วๆไปแบ่งออกเป็นกี่องค์ประกอบคะลูกพอจะทราบไหม
เจ็ดองค์ประกอบ
อ่าเก่งมากค่ะจดหมายทั่วๆไปจะแบ่งออกเป็นเจ็ดองค์ประกอบด้วยกันนะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะขององค์ประกอบของการเขียนจดหมายลาครูจะแตกต่างกันตรงที่ว่าจะต้องมีคำรับรองของผู้ปกครองนะคะเป็นองค์ประกอบที่แปดเข้ามานั่นเองนะส่วนจดหมายชนิดอื่นๆจะมีทั้งหมดเจ็ดองค์ประกอบเท่านั้นเองนะคะโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าองค์ประกอบของการเขียนจดหมายทั่วๆไปเนี่ยนะคะอ่ามีองค์ประกอบเจ็ดองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะข้อหนึ่งเราไปดูกันนะคะข้อหนึ่งก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งคือที่อยู่นะคะที่อยู่จะวางไว้บนมุมขวาของกระดาษเขียนจดหมายค่ะลูกอยู่บนสุดเลยนะฝั่งขวามือของกระดาษเขียนจดหมายเลยนะสองวันที่นะคะวันที่ตรงนี้นะคะก็เขียนให้เป็นปัจจุบันวันที่จะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษของจดหมายค่ะสามคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นของการเขียนจดหมายนะคะจะแตกต่างกันออกไปตามประเภทของบุคคลที่เราจะเขียนถึงนะลูกข้อสี่เนื้อหาจดหมายนะคะองค์ประกอบที่สี่จะเป็นเนื้อหาจดหมายก็คือสาระสำคัญใจความสำคัญความเป็นไปนะคะเรื่องราวที่เราต้องการเล่าค่ะเราต้องการสื่อสารกับเพื่อนเรื่องอะไรเราก็จะใส่ในส่วนของเนื้อหาของจดหมายนะเป็นองค์ประกอบที่สี่นะคะต่อไปองค์ประกอบที่ห้านะคะหลังจากเราเขียนเนื้อหาของเรื่องเสร็จแล้วก็จะเป็นคำลงท้ายค่ะคำลงท้ายในการเขียนจดหมายนะคะก็จะแตกต่างกันออกไปตามประเภทถึงบุคคลที่เราจะเขียนถึงนั่นเองตัวอย่างมันจะแตกต่างกันนะก็คือจะมีคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายตรงนี้ที่จะแตกต่างกันตามประเภทของบุคคลที่เราจะเขียนถึงนะคะทีนี้ไปดูองค์ประกอบที่หกค่ะองค์ประกอบที่หกก็คือการลงชื่อผู้เขียนจดหมายค่ะลูกเมื่อเราเขียนจดหมายเรียบร้อยแล้วจะต้องมีการลงชื่อผู้เขียนจดหมายกำกับด้านล่างด้วยนะคะอ่า องค์ประกอบที่เจ็ดสุดท้ายหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือชื่อและที่อยู่ผู้ฝากส่งหรือผู้ส่งนั่นเองผู้ส่งจดหมายคือใครถ้าเราเขียนจดหมายชื่อและที่อยู่ผู้ส่งก็ต้องเป็นเรานะคะถ้าเราเขียนถึงเพื่อนจ่าหน้าซองก็ต้องไปเขียนชื่อของเพื่อนนะคะแล้วก็ที่อยู่ด้วยหลักสำคัญก็คือการเขียนจดหมายจะถึงยังจุดหมายปลายทางได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการเขียนจ่าหน้าซองให้ถูกต้องและชัดเจนนะนักเรียนนะสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าลักษณะขององค์ประกอบในการเขียนจดหมายนั้นนะคะมีเจ็ดองค์ประกอบแต่องค์ประกอบที่หนึ่งถึงองค์ประกอบที่หกนะคะได้แก่ที่อยู่วันที่คำขึ้นต้นเนื้อหาจดหมายคำลงท้ายและลงชื่อผู้เขียนจดหมายองค์ประกอบที่หนึ่งถึงองค์ประกอบที่หกนั้นจะปรากฏอยู่ในกระดาษเขียนจดหมายค่ะส่วนองค์ประกอบที่เจ็ดนั้นจะไม่ได้อยู่ในกระดาษเขียนจดหมายนะจะปรากฏอยู่ในอ่าซองจดหมายนะคะหรือกระดาษซองจดหมายนั่นเองนะคะโอเคค่ะนักเรียนนะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างของอ่าการเขียนจดหมายแล้วก็หลักการเขียนจดหมายนะคะเพื่อให้เด็กๆสามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการเขียนจดหมายลาครูอ้อยโทษทีค่ะไปเขียนจดหมายถึงเพื่อนได้อย่างถูกต้องนะคะเรามาดูในส่วนของหลักก่อนนะคะหลักในการเขียนจดหมายถึงเพื่อนกันนะคะว่าการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนั้นมีหลักอย่างไรบ้างนะคะโอเคนะคะเราไปกันเลยนะคะหลักข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการเขียนจดหมายถึงเพื่อนจะต้องมีการเลือกกระดาษที่เป็นกระดาษสีสุภาพนะนักเรียนนะกระดาษสีสุภาพในที่นี้ก็คือกระดาษไม่ลบไม่ฉีกไม่ขาดนะคะกระดาษตรงนี้จะไม่มีการลบฉีกขาดนะเป็นสีสุภาพสีอ่อนๆสบายตาเพื่อให้คนที่อ่านนั้นนะคะได้รับจดหมายไปแล้วสามารถที่จะอ่านได้แบบสบายตานะไม่เมื่อยตานะคะสีฉูดฉาดไม่เอานะคะสีของกระดาษต้องสุภาพค่ะสองนะคะซองของจดหมายก็ต้องสุภาพด้วยนะซองของจดหมายที่เราจะเขียนถึงก็ต้องสุภาพด้วยนะคะอันนี้ก็ใช้ขนาดของซองจดหมายที่เป็นขนาดมาตรฐานนะคะสามเวลาที่เด็กๆจะเขียนจดหมายจะต้องเลือกใช้ถ้อยคำที่สั้นกระทัดรัดและได้ใจความข้อสี่เขียนจากหน้าซองของจดหมายให้ถูกต้องชัดเจนนะคะข้อห้าเขียนสื่อสารอย่างตรงประเด็นในส่วนของรูปแบบของเนื้อหานะลูกอ่าอันนี้ห้าข้อไปแล้วนะคะข้อหกใช้คำที่สั้นกระทัดรัดชัดเจนนะได้ใจความนะคะข้อเจ็ดเขียนจากหน้าซองให้ถูกต้องนะคะไม่ใช้คำที่เยินเยอะนะคะอ่าตรงนี้เอาทำไมจากหน้าซองครูหลายรอบจังเลยนะคะเดี๋ยวแก้ไขก่อนนะคะโอเคค่ะเขียนจากหน้าซองให้ถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็อะไรคะอ่าบุรุษไปรษณีย์หลังจากที่เราเขียนจดหมายไปเรียบร้อยแล้วนะคะบุรุษไปรษณีย์ก็จะนำอะไรคะนำจดหมายของเราไปส่งยังจุดหมายปลายทางได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการเขียนจากหน้าซองให้ชัดเจนนะคะที่อยู่แล้ว ที่อยู่และชื่อของผู้รับก็ต้องเขียนให้ชัดเจนด้วยนะชื่อและที่อยู่ของผู้รับถามว่าทำไมจะต้องเขียนแบบนั้นก็เพราะว่าเพื่อให้สมมุติว่าผู้ผู้รับนะคะเขาเปลี่ยนแปลงที่อยู่ค่ะลูกอ่าที่อยู่มันมีการเปลี่ยนแปลงเราสามารถที่จะอะไรคะได้รับกฎหมายนั้นฉบับนั้นกลับคืนมาก็จะตีจดหมายฉบับนั้นกลับคืนมายังเราได้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของหลักในการเขียนจดหมายนั่นเองทีนี้เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักการเขียนจดหมายไปแล้วนะนักเรียนนะทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนั้นเขียนอย่างไรกันบ้างนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนะคะโอเคค่ะอันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างการเขียนจดหมายนะลูกนะการเขียนจดหมายถึงเพื่อนอันนี้จะเป็นองค์ประกอบที่หนึ่งเด็กๆดูเมาส์ตามคุณครูนะคะอ่ะตรงนี้จะเป็นองค์ประกอบที่หนึ่งนะตั้งแต่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดและรหัสไปรษณีย์ตรงนี้นะคะจะเป็นอะไรคะที่อยู่ของผู้เขียนจดหมายก็คือตัวเราเองนะคะอันนี้เป็นที่อยู่ของคุณครูฝนเองนะที่อยู่จริงๆนะคะไม่ได้โมเมนต์อะไรนะเนี่ยนะเอาที่อยู่จริงนะคะนี่นะบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่หนึ่งต่อจุดย่อมาจากตำบลพลเพกอจุดย่อมาจากอำเภอมัญจาคีรีจอจุดย่อมาจากอะไรคะลูกจอจุดย่อมาจากจังหวัดขอนแก่นเก่งมากค่ะแล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์สี่ศูนย์หนึ่งหกศูนย์รหัสไปรษณีย์เราดูจากไหนคะลูกใครทราบบ้างรหัสไปรษณีย์แต่ละอำเภอเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมคะ
จังหวัดจังหวัด
ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะคะลูกรหัสไปรษณีย์ไม่เหมือนกันนะให้ดูจากตรงไหนให้ดูจากตรงนี้ค่ะลูกให้ดูจากอำเภอนะแต่ละอำเภอจะมีการแจ้งรหัสไปรษณีย์ที่แตกต่างกันสมัยก่อนยังไม่มีระบบอินเทอร์เน็ตโอ้ยเราวิ่งไปดูที่ไหนคะเราต้อง
เหมือน
แหกกระแตกตาไปดูที่อำเภอที่ที่ว่าอะไรโทษทีนะที่ทำการไปรษณีย์ค่ะที่ปนเนาะที่ทำการไปรษณีย์เลยนะคะแต่ทุกวันนี้โอ้โหยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะคะยุคแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนเราคลิกเข้าไปว่ารหัสไปรษณีย์อำเภอมัญจาคีรีมันจะขึ้นเลยค่ะลูกอ่าทุกอำเภอทุกจังหวัดจะขึ้นหมดเลยค่ะนักเรียนเราสามารถไปดูในส่วนของพี่ Google ได้นะคะถามพี่ครูได้นะคะพี่ครูตอบได้ทุกอย่างค่ะนักเรียนอ่า
แม่ แม่แม่แม่หนูก็ทำแฟดเหมือนกันค่ะเวลาเวลาใส่เบอร์โทรแล้วก็ใส่จังหวัดมัน่จะขึ้นเลขไปรษณีย์เลยค่ะ
เออ ค่ะ ใช ใช่นั่นแหละค่ะถูกต้องค่ะเยี่ยมมากแม่พี่เหนือทำธุรกิจตรงนี้ก็จะได้ใช้ตรงนี้โดยตรงนะคะโอเคค่ะนั่นแหละค่ะลูกมันก็จะขึ้นอำเภอและจะขึ้นรหัสไปรษณีย์เรียบร้อยเลยนะคะส่วนนี้คือองค์ประกอบที่หนึ่งนะลูกก็คือที่อยู่ของผู้เขียนจดหมายนะโอเคต่อไปนะคะองค์ประกอบที่สองคืออะไรเอ่ยเด็กๆดูซิช่วยบอกคุณครูซิสิบเอ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสี
วันเดือน่ วันวันเดือนปีค่ะ
อ่า วันเดือนปีหรือวันที่ในการเขียนจดหมายนั่นเองใช่ไหมอ่ะวันเดือนปีในการเขียนจดหมายเขียนย้อนได้ไหมสมมติว่าอ่ะเราจะเขียนถึงเพื่อนอ่ะปีนี้เรานู่นเขียนวันที่ล่วงหน้าเลยเป็นปีหน้าได้ไหมคะตามมารยาทแล้วตามหลักแล้วได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหมคะคำตอบก็คือได้หรือไม่ได้ตอบซิตอบซิไม่ได้ค่ะการเขียนการเขียนวันที่วันเดือนปีจะต้องเขียนให้เป็นปัจจุบันณเวลานั้นนะคะสมมุติว่าวันนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคุณครูเขียนวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเราก็ใส่เลยเขียนแบบย่อนะนะคะสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดูดีๆนะเผื่อมีในข้อสอบในเรื่องของการเขียนจดหมายนะคะนี่คือการเขียนวันที่ที่ถูกต้องนะไม่ใช้อักษรย่อไม่ใส่คำว่าพอจุดสอจุดไม่ใส่คำว่าวันที่ด้านหน้าของตัวเลขนะคะที่เป็นตัวเลขข้างหน้านะนี่คือการเขียนวันที่นะคะวันเดือนปีที่ถูกต้องในการเขียนจดหมายนะคะต่อไปองค์ประกอบที่สามสวัสดีโอเพื่อนรักอ่าคุณครูมีเพื่อนชื่อโออันนี้เป็นคำอะไรองค์ประกอบที่สามเป็นคำอะไรนี่เป็นคำอะไร
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้
องค์ประกอบที่สามคือเก่งมากค่ะ
ขึ้นต้น ขึ้นต้นต้น
คำขึ้นต้นนั่นเองคำขึ้นต้นจดหมายลาครูก็คือนะคะเราใส่ชื่อเพื่อนแล้วก็ตามด้วยคำว่าเพื่อนรักนะคะคุณครูก็ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนชื่อโอเนาะครูจะเขียนถึงถึงเพื่อนชื่อโอก็บอกว่าสวัสดีโอเพื่อนรักอ่ะย่อหน้าคำทักทายย่อหน้าตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้ข้อความยืดยาวเลยคืออะไรคะเนี่ย คือ
เนื้อความ
องค์ประกอบที่สี่ก็คือเนื้อหาจดหมายเก่งมากค่ะพี่ออโต้ถูกต้องค่ะองค์ประกอบที่หนึ่งที่อยู่สองวันที่สามคำขึ้นต้นสี่เนื้อหาในการเขียนจดหมายเนื้อหาในการเขียนจดหมายจะสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับการเขียนของเด็กๆเองนะคะอ่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะอ่าบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่หนึ่งตำบลพลเพชรอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นสี่ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สิบเอ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สวัสดีโอเพื่อนรักเธอเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือเปล่าส่วนเราสบายดีนะเราไม่ได้ออกเดินทางไปเที่ยวที่ไหนเลยเธอเพราะเกิดโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมาสถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยนะได้แต่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านอย่างเดียวและกักตัวเลยจ้าอ่าทีนี้ต่อนะคะยังไม่จบนะคะลูกอ่า เดี๋ยวเลื่อนลงมานิดนึงนะคะเราคิดถึงเธอมากๆเลยนะและอยากจะเจอเธอมากๆเลยแต่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้อะเพราะอ่าเพราะเราอะไรคะออกไปไหนไม่ได้เลยก็คงจะได้เขียนแต่จดหมายถึงเธอเช่นนี้ไว้ให้โรคระบาดนี้หายไปก่อนแล้วกันนะเราค่อยนัดเจออ่านัดคุณครูเขียนผิดนะคะเด็กๆใส่ดอเด็กให้หน่อยนะลูกเราค่อยนัดเจอกันนะเพื่อนอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะองค์ประกอบต่อไปก็คือคำลงท้ายคำลงท้ายในการเขียนจดหมายถึงเพื่อนใช้คำว่า รักและคิดถึง หรือคำว่าด้วยรักและคิดถึงก็ได้นะคะ เขียนได้สองแบบนะ ต่อไปองค์ประกอบต่อไปค่ะ องค์ประกอบที่หกนะคะ ก็คือลงชื่อผู้เขียนจดหมาย ครูชื่อน้ำฝน ครูก็ใส่ชื่อน้ำฝนลงไป แค่นี้เองนักเรียน นี่คือในส่วนของหน้ากระดาษหนึ่งหน้าค่ะนักเรียน นี่คือในส่วนของหน้ากระดาษหนึ่งหน้า ที่เราเขียนจดหมายอะไรคะ จดหมายถึงเพื่อนนะคะ มีแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบต่อไปค่ะนักเรียน อันนี้คือคืออะไรใครทราบบ้าง บอกคุณครูสิ ใครทราบบ้างเอ่ย อันนี้คืออะไร มีอยู่สององค์ประกอบ เมื่อสักครู่นี้ครูอธิบาย
จ่าหน้า จ่าหน้าซองค่ะ
เก่งมากค่ะ อันนี้คือการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายนั่นเอง เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้ว แบ่งออกเป็นกี่องค์ประกอบคะเด็กๆ การเขียนจ่าหน้าซองแบ่งออกเป็นกี่องค์ประกอบ ติ๊กตอกติ๊กตอกกี่องค์ประกอบเอ่ยสององค์ประกอบใช่ไหมคะ โอเค องค์ประกอบที่หนึ่งเรียกว่า ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากส่งนะคะ และสองชื่อและที่อยู่ผู้รับ อ่าเราก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้คุณครูย่อส่วนนะ เห็นไหมเห็นไหมวันนี้เป็นเด็กขออนุญาตเป็นเด็กนะจ๊ะ อ่า เด็กหญิงจันทิมาเทศศรีหา บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเก้าหมู่หนึ่งตำบลพลเพชรอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น สี่ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ และกึ่งกลางหน้าซองจดหมายนะลูกนะ
ครูครับ
อ่า
กาฬสินธุ์เขียนไม่ถูก ครูครับขอออกเข้าใหม่ได้ไหมครับ
ไหนคะ
มันมีรูปออโต้อยู่ตรงกลางครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแก้ค่ะลูก เดี๋ยวครูค่อยแก้เนาะ ตอนนี้ขอครูอนุญาตอธิบายก่อน เดี๋ยวครูจะแก้ใหม่ ชื่อและที่อยู่ผู้รับนะคะ เด็กหญิงมัลลิกาแสวงศักดิ์ อันนี้ก็ลืมใส่สระอีนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งสี่สามหมู่สิบสี่ ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อ่า ประมาณสามจุด เดี๋ยวคุณครูจะแก้ไขนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ขออธิบายนิดนึงนะคะอ่า อันนี้จะเป็นลักษณะของอะไรลูก ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากส่ง และชื่อและที่อยู่ผู้รับ ตรงนี้เราเรียกว่าการเขียนจ่าหน้าซองในการเขียนจดหมายนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เราเห็นได้ว่าลักษณะของการเขียนจ่าหน้าซองในการเขียนจดหมายนั้นนะคะ เราจะต้องเขียนจ่าหน้าซองจดหมายให้ถูกต้องและชัดเจนด้วยนะคะ ถูกต้องและชัดเจน เพื่อให้เขาสามารถที่จะอะไรคะเพื่อให้เขาสามารถที่จะส่งไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวขอแก้ด้วยนะคะ อันนี้นัดก็จะเป็นนัดครูพิมพ์ตอนกลางคืนนะลูกมันก็จะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวใส่สระอีนิดนึง แป้นพิมพ์ครูก็ไม่ค่อยจะดีนะนักเรียนนะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาถ้าชิปอะค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์นะคะ เรื่องการเขียนจดหมายนะลูก กิจกรรมในวันนี้นะคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ไปเขียนจดหมายหนึ่งเพื่อนนะคะจดหมายถึงเพื่อนมา คนละหนึ่งฉบับค่ะนักเรียน โดยให้เด็กๆส่งมาในสมุดนะคะ พร้อมกับเขียนจ่าหน้าซองของจดหมายด้วยนะคะ พร้อมกับเขียนเขียนจ่าหน้าซองของจดหมายให้ถูกต้องชัดเจนด้วยนะคะ เอาที่อยู่ของเรานะคะะให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชื่อและที่อยู่ให้ชัดเจนด้วยนะคะโอเคค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้ เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนจดหมายถึงเพื่อนมาฝากคุณครูด้วยนะนะคะ อย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ครูฝนต้องลาไปก่อนแล้วนะอ่ะสวัสดีค่ะ